สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ ทีนี้สำหรับในวิชาภาษาไทยนะคะ เรามาดูในหนังสือทักษะภาษานะคะ หน้า 46 นะคะ ในหัวข้อที่ 2 ใหญ่นะ นี่เลย ทีนี้เขาบอกว่าให้นักเรียนบอกความหมายนะคะ บอกความหมายอธิบายและฝึกการใช้คำนะคะมาดูข้อที่ 1 ย่อยนะคะ เลือกคำเติมในช่องว่างนะคะ ให้คำมีความหมาย นักเรียนลองดูนะคะคำในช่องว่างคำที่เขากำหนดมาให้นะคะ จะมีคำที่ถูกและคำที่ผิดนะคะ นักเรียนจะต้องเลือกมาเติมนะคะ ใน 10 ข้อนี้ให้มันถูกต้องและมีความหมายด้วยนะคะทีนี้นักเรียนมาดูคำที่เขาปรากฏอยู่ด้านบนนี้นะคะ มีคำว่าเศษ เห็นไหมคะ แต่เศษเขียนต่างกัน เห็นไหมคะ มีคำว่าเพียร ไตร ใย พาน คาน จาน สัน หาร และก็วนนะคะ แต่เขียนต่างกัน นักเรียนลองสังเกตคำแต่ละคำนะ เห็นไหมนะคะ มันเขียนต่างกันเห็นไหมคะ ทีนี้มานักเรียนดูข้อที่ 1 ข้อที่ 1 นะคะคำว่าถีนะคะ ลงท้ายด้วยคำว่าถี เพราะฉะนั้นแล้วถีอะไรเศรษฐีนั่นเองนะคะ นักเรียนก็ไปหาคำว่าเศษ อ้าว เจอแล้ว เศรษฐี เศรษฐีอยู่คำนี้นะคะเห็นไหมเอ่ย แต่ทีนี้เศรษฐีนะคะ นักเรียนจะต้องเลือกมาให้ถูกว่านักเรียนจะเอาคำไหนมาใส่นะคะ ถึงจะถูกต้องคำว่าเศษสอเอดอเศษ หรือสระเอสอเสือรอเรือสอฤษีนั่นเองนะคะคำไหนเอ่ยคำที่ 1หรือคำที่ 2คะคำที่ถูกต้องนะคะ ต้องเป็นคำที่ 2นะคะ คือคำว่าเศษ นักเรียนก็เอามาใส่เลยนะคะ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตเปลี่ยนสีนิดนึงนะคะ เป็นคำที่ 2เศษต้องเป็นสอศาลาเดี๋ยวนะ แป๊บนึงเศษสอศาลา รอเรือสอฤษี ปึ๊บ นะคะ ถึงจะอ่านออกเสียงเป็นคำว่าเศรษฐีนั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่2บ้างนะคะ ข้อที่2คำว่าภาคนะคะคำว่าภาคนักเรียนต้องเติมคำไหนนะคะ ให้มันถูกต้องและมีความหมาย ก็คือคำว่า เพียรนั่นเอง แต่เพียรคำนี้ตัวสะกดจะเป็นนอหนูหรือรอเรือคะ ก็ต้องเป็นอะไรเอ่ย รอเรือนะคะ ต้องเป็นรอเรือ สระเอ พอพานสระอี ยอยักษ์ แล้วก็รอเรือนั่นเองนะคะ สองข้อแล้วเห็นไหมคะ ทีนี้เมื่อนักเรียนเอาคำไหนเลือกมาแล้วนะคะ นักเรียนก็ กากบาททิ้งด้วยนะคะ เพื่อที่นักเรียนจะได้เช็คได้ง่าย ๆ ว่าหนูเอาคำนี้ไปแล้วนะคะ แล้วเหลือคำไหนบ้างนะคะ ที่หนูยังไม่ได้ทำนะคะ หนูจะได้เช็คง่ายๆขึ้น ส่วนข้อที่3และ ข้อถึงข้อที่10นะคะ นักเรียนก็ลองไปดูว่าคำที่3คำว่าตรอง นักเรียนต้องใส่คำอะไรนะคะ คำว่าห่วง นักเรียนต้องใส่คำว่าอะไร เช่น ไตรตรอง ห่วงใยนะคะ คนพาล รำคาญ วิจารณ์ สุขสันต์ กล้าหาญและกังวลนั่นเองนะคะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ